สบายดีพี่น้อง นี่แม่จี้ก็ลงมาเก็บผักเด้อพี่น้องเก็บมะเขือ เขือขึ้นไปออมใส่หมู โอ้เป็นมะเขือก็เป็นเถอะนะ เพิ่งให้จังเก็บ เก็บผัก เดินไผ่ เดินไผ่กระลาย พอแล้วเนี่ยได้หลายแล้ว ไปเก็บมาแข้งไส้ไปนี่
ไป
ยังเลยนะ อ้าหมดแดงไผ่ตั้งหลาย หมดได้เอาอันนั้นแนวสีดหมดลงมาสีด สีดทั้งเฮือนเนี่ย
หลายอะไรแม่
อ้อยนี่สิตัดไปปลูกบุญแกนะบุญมืออื่นมือฮื้อนี่สิตัดไปปลูก
ก็กล้วยแม่คือบ่เอาต้นหนึ่งมันตัวมันมีต้นน้อยค่ะต้นนะ
ต้นเดย
เด้ทางนาค่ะต้นน้อยๆค่ะ
บูแล้วเขาบ่อยากได้ต้นน้อยเนาะเขาให้เอาต้นใหญ่เลย
ต้นใหญ่ให้ได้ปลูกได้
นะโอ้ในใจเขาอยากให้ต้นมีหมากเลย
ปอ
เครือมันติดเลยนะ
เออ มันก็บ่มีแล้ว
เก็บมาแข้งก็พี่น้อง อยู่น้ำกันได้แล้วโกหมักแข้งกับโกหมักสุ่มเสีย สุ่มเสียเนี่ยก็เกิด เกิดเอง น้ำสุมาบริปลูกพี่น้อง เอามาปะเมียนเลย นี่สิมาฮ้อน ตอนกินกันอยู่ตอนใหม่เห็ดใหม่ จะต่ำลง นี่มาเห็ดอะไรจะน้อยที่ข้าวกินน้ำก็ลงมาเห็ดน้ำสวนนี่แหละ มันก็หมด
กำลังออกดอกนะแม่ดอกลายนะ
สีดหมดว่าสีดเลย หมดแดงไผ่มันอยู่น้ำก้มหมักแข้งก้มหมักเขือ หลาย
เข้าไปข้างในคือพี่น้องน่วงเอาทางใน พี่น้องแม่จี๊ดก็สิเก็บ ยอดมันแก้วบ่แม่ หมักเพชรเพิ่นก็เขียว
มัดละพี่น้องเออฮือออกมันหกลายแหละมันลาม ไม่มีใครมาเก็บเอาไปกินซอยนี่ เอามาแกงเอาขึ้นไปแกงไปออก หากเขาว่าดีไดยอดมันแก้วนี่ได บำรุงสายตาไดเป็น มันก็เป็นสมุนไพรคือกันนะยอดมันแก้วมันได้ บำรุงสายตา
ได้หลายละบ่
เสียงนางเปรปะ แอก นางปูเปร พี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็มาเก็บมักเพชรพี่น้อง มักเพชรแม่จี้กับความลายนะแม่เขียวอยู่วงเลยกะ
ทุกแล้วก็มีพี่น้องเอ้ยเก็บน้ำกับบนท่านได้มาเพชรมันก็ลาย มันย่างอยู่
อีแม่อ้อมบ่แม่บ่ใช่ยอดผักนอดนี่นะแบบ
ฮะ
ยอดผักอันนี้
บอก มันข้างนอก ได้ไหมคะ ไม่ลวกกิน เอฟ ซี ว่าให้มั่งบ่ได้มั่งได้ผินสิเฮ็ดอันนั้นข้างผักนอกเออข้างหมากผักนอก สิอันนั้นมีแต่สิเสอะตัวดำมันออกหมดแล้วก็ปะให้เพื่อบางหนอดขึ้นไป มุงอยู่นะฮะ มันเป็นเครื่องข้ามบางหนอด
มีแต่เครื่องปลูกพี่น้อง มันบ่บังหุ่งทางหลัง
พอตั้มเลยนะ ตั้มก็ได้แล้วนี่ เหลืองเลยได้นี่ แน่แอบเธอได้มาหุงข้าว
เรื่องล่ะ เอาผักแบงนัวใส่อีก
ผักแป้งนัว ผักนั่นผักนี่ใส่กันเหมือดใส่พี่น้อง หลายอัน ผักแป้งนัว ใส่แกงหน่อไม้กันยังแซ่บ
ไป
เจ๊กกับสามมากระถุงป้าเลยบอก
วันนี้ก็มาซอยหมูพี่น้อง
เรามาอาบน้ำภาษาเสื้อไหม
มึงคิดอยากให้เพิ่นนะจะเอาออกก็บ่ให้เอาออก
มาหั่นมาผักเลยพี่น้อง หั่นมาผักให้ลูก เห็ดซอยเขา ซอยกันจะได้กินไว้ นางกุ้งกายากนางปูเป้ นางปูเป้กะเบิ่งแน่เบิ่งหน้านางปูเป้แน่
เอาลงมา
หน้าโมง หน้าปูเป้พี่น้อง
ปวนพี่น้อง
หน้าโมโน
ผัดปล่อยลงผัดปวน ปล่อยเพื่อลงผัดปวน ปวนหมู
สบายดีพี่น้องไป สบายดีวันนี้เฮ็ดเลย
สบายดีไหมลูก
แล้วละสบายดีไหมสบายดีวันนี้
สบายดีก้อง
สบายดีเหรอ แล้วละ
ฮะ
ยินดี
สวัสดีเด้อค่ะ
สบายดีทุก
สบายดี
สบายดีวันนี้ สบายดี
สบายดีไหมลูกไว้
วันนี้
เป้สายปวนนี่
สบายดี วันนี้
ปวนแต่เศร้าคุณพี่น้องเอ้ยเห็ดยังก็ยากคือเป้คุบอยู่
เอาบ่อยู่ เฮ็ดโช อยากบืนแล้วได้ป่านนี้ค่อยบ่ได้ให้บืนดอกนุ่งถุงเสื้อใหม่ป่านนี้
บัดนี้ก็มาตำข้าวเบื่อเด้อพี่น้อง
พี่น้องมาใส่ปลาแดกเด้อ ผงนัว ใส่เกลือน้อยหนึ่ง วัตถุดิบเฮาสิออมก็มียอดมันแก้วยอดแป้งนัวพี่น้องมะเขือมะแข้งแล้วมะผักเด้อออมใส่หมูมาติดตามไปนำกัน
บัดนี้ก็หมูสุกแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิใส่น้ำข้าวเบื่อ บัดนี้ก็สิเอามักผักกับมะแข้งมะเขือลงเลยพี่น้อง เดี๋ยวถ่ายให้หม้อพดเดี๋ยวสิ บัดนี้ก็มักผักกับมะเขือก็สุกแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิเอา
โอ้ยคันเขียวเด้
ยอดมันแก้วกับ ผักแป้งนัวแล้วไฟตู่ลง ถ้าให้ วันนี้ก็ใกล้สิสุกแล้วเด้อพี่น้อง สิซีมก่อน มีแต่ต้นผักกับต้นมะเขือต้นมะผัก
ชิมดูไหม
มืดไม่อีเป้เด้
ชิม เอาไปแยกที่ชอบใจมาก
เบิ่งบ่ล่างอัดคลิปนะเฮ้ย เบิ่งบ่ล่างเลย เบิ่งบ่ล่าง
บัดนี้ก็เป็นสุกแล้วเป็นอันที่เรียบร้อยเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิไปตักแล้วก็ ออกไปกินพี่น้อง
ปรุงแล้วพี่น้องปรุงแล้วบัดนี้
ปรุงแล้วพี่น้อง อายตัวตัวเลยพี่น้องเดี๋ยวสิตัก
อาจจะตรวจเนาะ ใช้ตัวนั้นนำ
แล้วพี่น้อง
สองสาม
อ่าคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์แม่จีดพ่อแอร์เด้อสบายดีบ๊ายบาย